ค่อยๆเดินนะครับ เดินลงนะครับ คุณไม้นั่งก่อนนะครับ กระเป๋าครับคุณไม้
ขอบใจจ้ะ
คุณไม้ครับ คุณไม้พอจำเหตุการณ์วันนั้นได้ไหมครับว่าคุณไม้เนี่ยตกบันไดมาได้ยังไงครับ
ฉันจำอะไรไม่ได้เลยอะค่ะ โอ๊ย ฉันปวดหัวค่ะ
เอาไหม แม่บอกแล้วใช่ไหมลูก ถ้ากลับมาบ้านน่ะ ให้บอกแม่ก่อน แม่จะได้ไปรับไง
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณนิด มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ
แม่มาแล้วเหรอคะ แม่คะ ช่วยไปเอาน้ำให้มายหน่อยสิคะ มายหิวน้ำ
ได้จ้ะลูก
เอ่อ คุณทีมคะ
ครับ
ฉันว่าคุณกลับไปก่อนก็ได้นะคะ กลับไปทำงานของคุณเถอะค่ะ
ได้เลยครับ ก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะแวะมาบ่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมต้องไปจัดการเรื่องที่บริษัทนะครับ เรื่องที่พ่อของคุณไมค์เนี่ยฝากผมจัดการไว้
ได้ค่ะ ยังไงฉันก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ
ครับงั้นผมไปนะครับ
นางไม้นะนางไม้วันนั้นน่ะแกทำไมไม่ตกลงบันไดมาให้ตายไปซะเลยมาอยู่ฝางหูฝางตาฉันอยู่ได้ ทรัพย์สมบัติของพ่อแกมันจะได้เป็นของฉันคนเดียวเฮ้ย ในเมื่อตอนเนี้ยแกก็มองไม่เห็นอะไรแล้วนี่ แก กินน้ำล้างมือฉันสักหน่อยจะเป็นอะไรไป กินน้ำล้างมือฉันไปเลยนางไม้ ไม่ลูก ไม่ น้ำมาแล้วนะลูก
ขอบคุณมากนะคะแม่ เออ แม่คะ มายเพิ่งนึกได้อะค่ะ มายลืมยาอยู่บนรถ แม่ไปเอายาให้มายหน่อยสิคะ
แหม แกมันก็แค่ตาบอด ไม่ได้ง่อยซะหน่อย ใช้ฉันอยู่ได้
แม่ว่าอะไรนะคะ
อ่ะเปล่าลูก ไม่งั้นเดี๋ยวแม่ไปเอาของในรถให้นะลูก ไม่ลูก ของในรถอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยนะลูก
อ๋อ มายเพิ่งนึกได้อะค่ะแม่ สงสัยว่าจะอยู่ในกระเป๋ามายนี่แหละค่ะ มายกินยาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาเหรอไม่ บอดเลย
แม่คะ ตั้งแต่ที่มายเข้าโรงพยาบาลจนออกจากโรงพยาบาลมาเนี่ย มายยังไม่เห็นตองเลยนะคะ ตองอยู่ไหนล่ะคะ ไม่เห็นไปเยี่ยมมายเลย
อ๋อ พอดีช่วงเนี้ย งานที่บริษัทเยอะอะลูก ตองก็เลยไม่มีเวลาเลย ไม่มีอะไรเหรอลูก
อ๋อ มายว่าอยากจะนัดตองเข้ามาคุยเรื่องงานที่บริษัทนี้แหละค่ะ มายคิดไว้ว่ามายจะเซ็นเอกสารมอบอำนาจให้ตองบริหารแทนมายช่วงที่มายตาบอดแบบนี้นะคะแม่
ไม่ลูก ไม่ ไม่จะมอบอำนาจทุกอย่างให้ตองอย่างนั้นเหรอลูก
ใช่อะสิคะแม่ ลองคิดดูสิคะ ตาบอดแบบนี้จะไปทำงานได้ยังไงล่ะคะ ถ้าเกิดมายไม่หายไปตลอดชีวิต ยังไงตองก็ต้องขึ้นมาทำงานแทนมายอยู่แล้ว บริษัทนี้ก็คงต้องหวังพึ่งตองแล้วล่ะค่ะแม่
พี่ไม้ เห็นแม่เขาบอกว่าพี่อยากจะให้ตองเป็นคนดูแลทุกอย่างแทนพี่เหรอ
ใช่ตอง แหม กว่าจะว่างมาหาพี่ได้เนี่ย นานเลยนะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานแน่ พี่อยากให้ตองมาเซ็นเอกสารนี่นะเอกสารตรงหน้าตองตรงนี้เนี่ย จะเป็นเอกสารมอบอำนาจของพี่ให้กับตองทั้งหมดเลยนะ เซ็นซะสิ
อืมเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดีจ้ะ
แม่ แม่ แม่อยู่ไหนอะแม่ ไม่มันยอมเซ็นทุกอย่างให้ตองหมดแล้วนะทุกอย่างเป็นของตองและแม่บริษัทด้วยแม่
ไหนไหนลูกจริงๆเหรอลูกแหมสาวของแม่เนี่ยเก่งที่สุดเลยนะ นี่นางไม้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแกก็ออกไปจากบ้านหลังนี้แล้วก็บริษัทของฉันฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับแกอีกต่อไปแล้ว
อะไรนะคะแม่ นี่แม่พูดเรื่องอะไรกันนะคะ มายเป็นลูกแม่ไม่ใช่เหรอคะทำไมเราถึงไม่เกี่ยวข้องกัน
หรอแกคิดว่าแกเป็นลูกแท้ๆของฉันอย่างนั้นหรอไม้แกฝันไปเถอะถ้าพ่อของแกไม่ขอฉันไว้ว่าให้ปิดเรื่องเนี้ยไม่ให้แกรู้ความจริงแล้วก็ฉันไล่แกออกไปตั้งแต่เด็กแล้ว
แม่คะ นี่แม่พูดเรื่องอะไรอะคะทำไมมายไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
โอ้ย นางไม้ นี่แม่ฉันพูดขนาดนี้ยังไม่รู้เรื่องโง่เง่าอยู่อีกเนี่ยฮะ เฮ้ย เอาจริงๆนะ เรื่องเนี้ยฉันรู้มานานแล้วแหละแม่ฉันเขาเล่าให้ฟัง ว่าแม่ของแกเนี่ยตกบันไดตายไปตั้งแต่ตอนที่แกเพิ่งคลอดได้แค่หนึ่งเดือนโอ้โห น่าสงสารเนาะ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยแกรู้ไหม ว่าจริงๆแล้วแม่ฉันนี่แหละที่เป็นคนผลักแม่แกตกบันไดตายอ่ะ แต่พ่อแกนะ เขาก็ดันเชื่อคำพูดโง่ๆของแม่บ้านคนหนึ่ง แล้วก็คว้าแม่บ้านคนนั้นทำเมียอีกต่างหาก
ใช่ แม่ของแกโดนฉันฆ่าตายเองแหละฉันน่ะผลักแม่แกตกบันไดเหมือนที่ฉันผลักแกไงแต่แกมันดังดวงดีดวงแข็ง <laughs> ไม่อย่างนั้นน่ะแกก็คงจะไปนอนคุยในนรกกับแม่แกแล้ว
คุณไมค์ครับ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ
มาได้ทันเวลาพอดีเลยนะคะคุณทีม
นี่นางไม้ แก แกไม่ได้ตาบอดหรอกเหรอ
ใช่นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยนี่แกตั้งใจหลอกพวกฉันสองคนเหรอ
ใช่ แกมันโง่เองนี่ โง่ทั้งลูก โง่ทั้งแม่
นี่นางไม้ แกกินน้ำล้างมือฉันไปเลย
แก แกนี่มันเลวจริงเลย ถ้าฉันไม่แกล้งตาบอด แกล้งจำอะไรไม่ได้ ฉันก็คงไม่ได้เห็นความจริงแบบนี้สินะ หลักฐานทุกอย่างเนี่ยอยู่ในโทรศัพท์ของฉันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกแกสองแม่ลูกไม่รอดแน่ แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะตอง เอกสารที่แกเพิ่งเซ็นไปเมื่อกี้นี้เนี่ย มันคือเอกสารโอนหุ้นของแกทั้งหมดมาให้ฉันต่างหาก คุณทีมคะ คุณรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่คุณตองเขาโกงบริษัทของเราแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คุณตองเนี่ยโกงเงินไปสิบล้านครับ
โกงอะไรฮะใครโกงฉันไม่ได้โกงซะหน่อยฉันแค่เอาเงินของฉันเองเนี่ยมาใช้ก่อนแค่นั้นเอง ยังไงอะนะไม่ว่าจะบริษัทหรือว่าของฉันเนี่ยเงินทุกบาทมันก็ต้องเป็นของฉันอยู่แล้ว
เอาอะไรมามั่นใจอย่างนั้นนะตอง นี่ ฉันก็บอกเธอไปแล้วไง ว่าสิ่งที่เธอเซ็นไปเมื่อกี้นี้เนี่ย มันคือการโอนหุ้นที่เธอถืออยู่ในบริษัทเนี่ย มาให้ฉันทั้งหมด เพราะฉะนั้นทุกอย่างตอนนี้มันเป็นของฉันหมดแล้ว รวมทั้งทรัพย์สินที่มีของพ่อทั้งหมดมันก็เป็นของฉันมาตั้งแต่ต้น ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วแหละ ที่คนเลวๆอย่างป้าแล้วก็ลูกสาวของป้าเนี่ย จะต้องออกไปจากที่นี่ ออกไปซะสิ
ไม่จริง นางไมายแกมันโกหกฉัน
มันคือเรื่องจริงครับ แล้วก็ไม่ได้หลอก และการตายของแม่ของคุณไมค์เนี่ย ที่คุณป้าเป็นคนทำเนี่ยที่พูดเมื่อกี้ ผมจะดำเนินคดีอย่างแน่นอนนะครับ
คุณทีมคะ ยังไงฉันฝากจัดการเรื่องตรงนี้ด้วยนะคะ ฉันต้องการไปพักผ่อน
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้
แม่อย่างนี้จะเอายังไงอะฮะพ่อแม่คนเดียวเลย
นี่ตองแกจะมาโทษฉันคนเดียวได้ยังไงที่ฉันทำไปอ่ะก็เพื่อแกทั้งนั้นนะตอง
โอ๊ยไม่ต้องมาพูดเลยนะแม่คอยดูสิที่จะทำยังไงหุ้นก็เสียไปนะฮะแล้วจะติดคุกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตอง แกทำไมโทษแม่อย่างเดียวล่ะลูก
เกมที่คิดว่าคุมได้ แท้จริงแค่เป็นหมากในกระดานของคนที่เหนือกว่า